อยากรู้ไหมว่าชุมชนจะเข้มแข็งได้อย่างไร ที่หอชาวนาโคกนาศัย อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี มีคำตอบให้ เพราะวิถีการเกษตรที่ยั่งยืน พร้อมทั้งกิจกรรมการเรียนรู้การทำนา กิจกรรมเวิร์กช็อปที่สร้างสรรค์ ซึ่งหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนที่นี่คือ งานวิจัยการพัฒนาเมืองแห่งทุนวัฒนธรรมที่ยั่งยืน และเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชน ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนค้นหาวิธีการ ที่จะทำให้หอชาวนาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ด้วยทุนวัฒนธรรมที่มี การเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้ลึกซึ้ง สามารถต่อยอดไปสู่ความมั่นคงได้จริง ย่านวัฒนธรรมวิถีชาวนา โคกนาศัย อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี เป็นหนึ่งในพื้นที่วิจัยที่มีการหนุนเสริมทุนวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิม ให้เกิดเป็นรายได้ สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการบริหารจัดการสื่อวัฒนธรรมชุมชน สิบสอง พื้นที่วิจัย สี่สิบสี่ ย่านวัฒนธรรมชุมชน ภายใต้โครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนาเมืองแห่งทุนวัฒนธรรมที่ยั่งยืน และเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชน โดยมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งได้รับทุนจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว.
ลำลำลำมาที่มาลำกับพี่ ลำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไป ลำเถอะนะน้องพี่ คนอื่นกันเมียเมื่อไร มาลำคู่ใจ มาลำขวัญใจสระบุรี